อัปเดตรถเข้าใหม่1คันครับค่ำคืนนี้ ฟอจูนเนอร์ ปี 2014 เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน4ล้อ เป็นตัว TRD Sportivo ปี 14 คันนี้เลขไมล์ 39,000 โล รถเลขไมล์ 39,000 โลเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวล้างแล้วรีวิวให้ดูเลย นะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะล้างแล้วก็รีวิวให้ดูเลย 3.0 VN Turbo เป็น Full Time ขับเคลื่อน4ล้อ TRD มีระบบ VSC กันลื่นให้แล้ว รถเลขไมล์ 30,000 กว่าโล คันนี้สีขาวครับ สีขาว รถเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ แล้วดูครับ แม็ก TRD สวยแบบนี้ แม็ก TRD สวยแบบนี้ ดูยางครับ ดอกเต็มๆ เจ้าของดูแลดีมาก อันนี้ยางปี 23 แล้วดูชัสซีครับ โอ้โห ชัสซีสวยมาก ครับ ยังเปื้อนฝุ่นเฉยๆนะ ผมยังไม่ล้างนะครับนี่ ถ้าล้างมันสวยเลย แล้วดูยางอะไหล่ครับ โอ้โห ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้น ครับ ดูครับ ดูเฟืองท้ายครับ สวยมาก โอ้โห ตัวถังสวย ดูครับตัวรองครับนะ ตัวรองท่อไอเสียนะ ด้านบนอ่ะ อุ้ย สวยจริง สวยจริง เดี๋ยวดูช่วงล่าง ดูช่วงล่าง เดี๋ยวผมให้ดูชัสซี นี่นะ ชัสซีสวยมาก ดูท่อครับ ดูพวกเกียร์ครับ ใหม่มาก 30,000 กว่าโล โอ้โห ดูท่อไอเสียดิครับ ดูครับ ดูตัวถังรถครับ ให้ดูโดยรวมเลยครับ สวยจริง แล้วโช้คนะ เป็นโช้คของตัว TRD นี่ครับ โช้คหลังเป็นของตัว TRD เห็นไหมครับ TRD ดูดิ คือ TRD หมดแล้วดูเส้นครับ เส้นยางอะไหล่ของเดิมโรงงาน ยางเนี่ยปี 14 ยางอะไหล่ปี 14 ดูครับ ดูครับ โอ้โห นี่รอบนอกนะ แทบไม่ต้องทำอะไรเลย ล้างจอด นะครับ รถอยู่ชลบุรีนะ รถอยู่ชลบุรี กุญแจแบบนี้ เจ้าของครอบครองคนเดียว ดูครับ กุญแจรีโมท2ดอกครบ แล้วดูครับ นี่ครับ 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 เห็นตัวเลขไหมครับ ดูสีรถเนี่ยเป็นมุกนะออกมุกนะครับเป็นสีพิเศษนะครับตัวนี้ออกมุก สวยจริง ยางปี22แม็กสวยมีบันไดข้างครบ แล้วดูภายในครับดูภายใน นี่คือภายใน 30,000 กิโล นี่คือภายใน 30,000 กิโลค่ำคืนนี้ครับ ทั้ง Facebook และทางYouTube แตกกระจายครับวันนี้ คอนโซลสวยมาก นะครับ กล้องไม่โฟกัสเลยมันมืดไง เปิดไฟหน่อย อันนี้นี่ นะครับสวยไหมครับ ออโต้ครับขับเคลื่อน4ล้อครับ ดูพวงมาลัยดิดูความเป็นหนังครับ ดูความเป็นหนังเห็นชัดเจนแล้วสีไม่มีลอกนะมีกากมุกด้วยอ่ะ นี่ครับเห็นไหมครับ มีระบบ cruise control ให้ดูเลขไมล์ก่อน ทุกคนรอนานใครขับเนี่ยทำไมเข้าลึกจังเบาะปรับไฟฟ้านี่ครับเบาะปรับไฟฟ้า นี่ เลขไมล์ 39,000 โล 39,000 โล ดูหน้าจอสวยมาก ทุกอย่างสีขึ้นเต็มหมด ตัวอักษรเห็นชัดเจน ดูครับดูความเป็นหนังครับ ดูความเป็นหนังครับ นี่ครับ โอ้โห อู้นี่หลังสวย ความเป็นลายหนังของ Fortuner ยังเห็นชัดเจนแล้วดูเพดานบนครับสวยไหมครับ ดูเพดานบนครับสวยไหมครับเดี๋ยวดูเครื่องดูเครื่องนี้ดูเครื่อง นี่ครับ เบาะปรับไฟฟ้านี่ครับพวกริ้วรอยดูดิการใช้งานดูความเป็นพลาสติกสวยงามมากแทบไม่มีรอยสัมผัสแล้วดูครับความเป็นลายของหนังตรงแผ่นรองที่เราเอาเท้ามาเหยียบนะครับสวยมากแล้วพรมไอ้นี่นะไอ้พรมนี้นะ ประมาณ 5,000 อ่ะหมดชุดเนี่ย นะครับแต่ซื้อมาใส่4ประตูนะ7ที่นั่งไม่รู้เท่าไหร่ ดูครับตัวถังครับความเป็นมุก ต้นปีก็เอาแล้ว ได้ของแรงมาต้นปีครับ นี่ครับ ครับ ลายนี้ได้เฉพาะ TRD นะครับลายนี้ได้เฉพาะ TRD นี่ครับหนังครับดูหนังครับ สวยครับใครสนใจทักมาได้ครับ สวยมากสวยมาก B14 เดี๋ยวดูห้องเครื่อง เดี๋ยวดูห้องเครื่อง เดี๋ยวผมเปิดดูให้ ปี14จะมีตัวที่ฉีดไฟหน้าแล้วดูไฟหน้าสวยมากดูดิ ดูดิครับ ดูช่วงล่างครับ นี่ครับนี่ครับ ดูครับสติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบหมดเลยอะ ย้ำนะครับรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ทำอะไรภาษี68 อุ้ย สวยสวยจริง สวยจริง นี่ครับ สวยจริงครับ นะครับ โอ้โห เดี๋ยวผมปิดไฟตัวนี้ก่อน ปิดไฟด้านบนก่อนนะมันลืม นะครับ มันจะขึ้นไปนอนครับ แต่ลืมไปว่ามีตัวคันนี้เข้ามา นะครับ ดูครับ ใสมาก ใสมาก ใครอยากสะสมอยากซื้อมาเก็บไว้ เป็น Fortuner แชมป์เครื่องวีโก้แล้วนะครับ ตัวสุดท้าย ดูครับตามคานสวยจริง เนี่ย ตัว L เนี่ย ไล่มาหมายเลขคันหน้า ดูติ๊กเกอร์พวกนี้ครับ อยู่ครบเลยลื่นเลยอะ เหมือนคือปกติติ๊กเกอร์เนี่ย ถ้าเกิดเครื่องยนต์เนี่ยด้านในเนี่ย มันมีการล้างบ่อย car care ใช่ไหมครับ เขาคงไม่ใช้สายยางธรรมดา เขาจะใช้เครื่องฉีดอัดเข้าไป เพราะฉีดอัดเนี่ย พวกคราบ พวกสติ๊กเกอร์ พวกตรงนี้นะครับ แล้วก็ พวกสติ๊กเกอร์ที่มันแปะตามจุดต่างๆ เนี่ย พอโดนน้ำยาเคมีเข้าไปนะครับ สติ๊กเกอร์มันจะหาย ยิ่งตรงนี้อ่ะยิ่งหายเลยแหละ แต่ถ้ายังมีสติ๊กเกอร์อยู่ยังมีตรงนี้อยู่ ความร้อนมันไม่ได้ใช้งานบ่อย น้ำไม่ได้ถูกอัดเข้าไปบ่อยเพราะรถมันไม่ได้สกปรกจอดเฉยๆไม่ได้ไปไหน แล้วดูความเงาของฝาครอบเครื่องครับ ไม่ใช่เงาแค่ฝาครอบเครื่องนะครับ เงาไปทั้งหมด แผ่นความร้อนครับ ดูครับแผ่นความร้อนครับ แผ่นกันความร้อนสวยมาก ลูกยางสวยมาก นะครับ เอาสวยไปหมดครับ ตอนนี้ ดูครับดูความเป็นพลาสติกครับลื่นเลยครับ นี่คือรถยังไม่ล้างครับ มันได้ความสดขนาดไหน ดูหม้อพักน้ำครับ สีชมพูสวยบิบฝาดำของแท้เดิมโรงงาน นี่ครับ นี่ครับตัว Air 4 นะครับ ของเดิม Toyota ดูครับ เครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มไม่ช้ำ นี่ครับ โอ้โหรู ABS ครับ อยู่ครบครับ นี่ครับ LR อยู่ครบครับน็อตไม่ขยับครับ วันนี้อัปเดตประมาณเท่านี้มันมืดแล้ว รบกวนเพื่อนข้างบ้านไม่อยากสตาร์ทรถ แต่ให้ดูเท่านี้ท่านก็น่าจะรู้แล้วว่า รถเลขไมล์หลักหมื่น ต้องสภาพหลักหมื่นเหมือนกัน ใครสนใจทักมาได้ โอเค วันนี้อัปเดตประมาณเท่านี้ ครับ โอ้ย สวยจริงอ่ะสวยจริงสวยจริง ดูล่างดิโอ้โหติ๊กเกอร์อะไรไอตัวรอยช็อคขีดยังอยู่เลย นะครับตัวอักษรโตโยต้า นี่ของโตโยต้าพวกไฟหน้าเนี่ย โตโยต้าหมดครับ นี่ครับเพจรถครับ ปี14เครื่อง 3,000 เป็นเครื่อง 1KD ตัวสุดท้ายละ โอเคสนใจโทรสอบถามมาได้วันนี้อัปเดตประมาณเท่านี้ครับ ยางปี 22 ยางอะไรปี 14 เดิมโรงงาน โอ้ยดูเห็นมุกไหมครับเห็นมุกไหมครับ ดูความเป็นมุกครับ สวยกีบ สวยกีบนี่ 30,000 โลใครเชื่อไหมครับ รถยังไม่ล้างนะครับความสดของ 30,000 โลมาเห็นชัดเจน เหมือนผู้หญิงไม่ได้ตากแดดนะครับผู้หญิงอยู่ร้านทองเนาะนะครับสาวร้านทองไม่ได้ออกไปตากแดด ตัวอักษร A3 อีกแล้วนี่พวกมีพวก A3 A7 พวกนี้ของเดิมครับ ดูดิดูพวกยาแนวจะซีนนะฮะโอ้โห คลิปนี้ต้องขอ แบบขออวยหน่อยนะครับ รถมันสวยจริงครับ นี่ครับ นี่ครับดูหลังคาเพดานบนอ่ะดูแล้วกันไม่มีเด็กนั่งครับก็เพราะว่าเด็กมันเขาจะเอาพวกดินสอหรือว่าอะไรนิ้วมือไปขีดข่วนเต็มไปหมดครับแต่นี่ดูดิครับ ใสเกินหน้าเกินตาแล้วมันใสเหมือนกันโดยรวมทั้งหมดไม่แค่ใสแค่เพดานมันใสทั้งเบาะใสทั้งเพดานใสทั้งตามขอบประตู ดูครับ ดูครับ การสัมผัสริ้วรอยสิ่งของ ไม่มีเลยอ่ะ โอ้ยอยากรู้ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเห็นกันชัดเจนแน่วันนี้โทรศัพท์มันไม่ค่อยโฟกัสเลย แต่ท่านน่าจะเห็นความเดิมของมันกันแล้ว เวลาตอนนี้ 4 ทุ่ม 20 นาที คลิปนี้ลงวิดีโอสดๆสนใจโทรมา 094-274-2233 นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้รีวิวเต็มแต่ต้องบอกตอนนี้ว่ารับประกันว่ารถสภาพเดิมน็อตไม่ขยับเจ้าของครอบครองคนเดียวกุญแจครบเล่มเอกสารครบ รถพร้อมโอน ใครสนใจทักมาเลยรถอยู่ขอนแก่นตอนนี้ นี่ อัปเดตรถที่ร้านนี่ ใครอยากได้ตัวนี้โอนแล้วนะครับคัน GR ครับ โอนมาเป็นชื่อทางเราแล้วครับ รอคนครอบครองไม่ไหวตอนนี้มีเจ้าของครอบครองคนเดียวเจ้าของขายเองนะครับ นี่ครับ ใครสนใจคันไหนได้ฟอร์ดในฟอร์ดไม่หลักพันโลทักมาได้ น่าเป็น 3.0 V6 เป็นดีเซล นะครับเครื่อง V6 V6 ดีเซล เป็น Wildtrak ตัวใหม่ หลักพันโล โอเควันนี้อัปเดต Fortuner สนใจทักมาได้ครับ ออโต้ขับเคลื่อน4ล้อ ใครอยากจะขายมีสภาพแบบนี้รับซื้อ โอเคครับสำหรับวันนี้อัปเดตประมาณเท่านี้ครับสวัสดีครับ